ส่วนที่เทศบาลนครหาดใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะคะได้มีการบูรณาการกับภาครัฐและก็ภาคเอกชนเปิดศูนย์อำนวยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรับฤดูฝนค่ะ ที่หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะจังหวัดนายมหามะพีสกรีวาแม่นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลนครหาดใหญ่ส่วนราชการตำรวจทหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนและก็คณะทำงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนเปิดศูนย์ดังกล่าวขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ในช่วงฤดูฝนโดยบูรณาการทำงานกับทุกสังกัดในเทศบาลและก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายในการให้ความช่วยเหลือประชาชนและก็เป็นศูนย์กลางในการติดต่อสื่อสารและประสานงานกับหน่วยงานทางภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนทั้งในและก็นอกพื้นที่โดยแบ่งการปฏิบัติงานออกเป็นสามฝ่ายค่ะได้แก่ฝ่ายเตรียมการป้องกันฝ่ายปฏิบัติการแล้วก็ฝ่ายฟื้นฟูบูรณะค่ะ
ซึ่งเข้ามุ่งเน้นปฏิบัติงานเชิญป้องกันก่อนเกิดภัยครอบคลุมทุกมิตินะคะทางการลงพื้นที่ขุดลอกคูคลองเพื่อให้น้ำในระบายดียิ่งขึ้นสำรวจตรวจสอบความพร้อมของเครื่องมืออุปกรณ์ยานพาหนะเรือทองแบนเจ็ตสกีท่านีสูบน้ำแล้วก็เครื่องสูบน้ำตลอดจนจัดชุดเคลื่อนที่เร็วเตรียมแก้ปัญหาน้ำท่วมขังเมื่อได้รับการแจ้งเหตุเตรียมความพร้อมด้านสถานที่ศูนย์อพยพผู้ประสบภัยหน่วยให้บริการสาธารณสุขเคลื่อนที่ตรวจสอบข้อมูลผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางในชุมชนแล้วก็เตรียมจุดบริการกระสอบทรายด้วยนะคะทางนี้เทศบาลนครหาดใหญ่ได้เตรียมช่องทางติดต่อแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเพื่อจะเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านทางศูนย์วิทยุกุญชรที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้าค่ะแล้วก็ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเทศบาลนครหาดใหญ่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ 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 ห้า ถึง เจ็ดนะคะแล้วก็สายด่วนกุญชรหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด สี่ สองแสนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านี้วิทยุเทศบาลนครหาดใหญ่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ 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 เก้า หกหรือว่าจะเป็น ไลน์ แอท หาดใหญ่ซิตี้ ฮอตไลน์ สองแสนแล้วก็ Facebook เทศบาลนครหาดใหญ่ Facebook สายด่วนกุญชรสองแสนเทศบาลนครหาดใหญ่แล้วก็ Facebook ของท่านี่วิทยุเทศบาลนครหาดใหญ่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นั่นเองค่ะถ้านึกไม่ออกจำไม่ได้จำเอาแค่ของเทศบาลนครหาดใหญ่ก็พอศูนย์
ค่ะ อืม
เจ็ด สี่ สองแสนนั่นเองนะคะ
ค่ะ